สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ Ducati อะไรนะ
Hypermotard
Hypermotard เนี่ย
ไม่ใช่
เอาเหรอ
โมตาร์ดโมตาร์ด
โมซาร์ทโมซาร์ทพูดชื่อผิดอีก เดี๋ยวล้ออีกนี่ติดตั้งไฟสปอตไลท์ตัว
อ่า
หกสิบ วัตต์ ติดรุ่นนี้นะ ติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้นะคะ สเต็ปไฟเหมือนกับพวก Forza ไหมทำได้เหมือนกันไหมทำได้หมดค่ะ ไฟสีขาว park ไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสีเหลืองสามารถ park ไฟสูงขอทางได้เลย หรือถ้าไม่เปิดไฟอะไรเลย park ไฟสูงขอทางได้ หรือจะเปิดเป็นไฟทางยิงยาวเลยวะเวลาที่ touring เดินทางไกล ก็ได้ทั้งหมดนี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็สวิตช์จะอยู่ด้านนี้ นี่นะคะ
นี่กันน้ำ
สวิตช์กันน้ำค่ะ
เออติดมาตั้งแต่นี้
แล้วก็ติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้ค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ว่าจะหมดแล้วนะคะ รอไฟเข้านะคะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลย ช่วงนี้ไฟสปอตไลท์จะขาดอยู่นะ ยังไม่เข้าเดี๋ยวเข้าเมื่อไหร่จะแบบว่าจุดพลุเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ